เมื่อเจ้าเห็นยังบ่คะ ครึ่งนะคะ กั้นห้องครึ่งสามคูณสาม ข้างล่าง สเปคงานนี้ข้างล่างนะคะสามคูณเจ็ดจุดสองมาพร้อมหลังคาอย่างนี้เลย Product เริ่มต้น ราคา ใต้คอมเมนต์สอบถามเข้ามาค่ะ เจ๊สามารถแจ้งรายละเอียดและสเปคการทำงานวัสดุ ทุกๆหลังได้เลย TZ Event ค่ะ หลังนี้ลูกค้าต่อเติมยื่นกันศาสตร์ออกมานะคะ เมตรห้าสิบค่ะสามหมื่นเอ้ย ขอโทษค่ะ เอ้ย เจขอโทษ เจว่าเพจ ด้านหลังค่ะสามหมื่นหกนะคะสี่คูณหกเมตร ด้านหน้าเมตรห้าสิบค่ะหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ปูกระเบื้องอีกชั้นสองนะคะ ปกติจะไม่ปูค่ะ เป็นพื้นธรรมดาธรรมดาเลย แล้วก็มีราวกันตกเป็นตะแกรงด้วย หลังนี้อยู่เขาค้อค่ะ ลูกค้าจ๋า มองมุมไหนก็สวยนะคะ หลายท่านกังวลนะคะ มันจะร้อนไหม ฝนจะสาดไหม ตกแห้งๆกระสาดอยู่ดีอะค่ะ บ้านหลังใดกระสาดค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดกันสาดนะคะ ไม่ร้อนหรอกค่ะ ลูกค้าค่ะ ลมโกกมีกระจกรับสองฝั่งห้องห้องสามคูณสามมองดูเหมือนแคบนะคะ ไม่ได้แคบไม่ได้เล็กค่ะ ลมวนค่ะ ซ้ำมีหนำเจ๊ใส่ฉนวนกันความร้อนให้นะคะ ของดูราวันค่ะ กระจกหนาหกมิล สเปคอยู่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ สเปคราคานะคะ